ควันขึ้น รสเด็ดครับ
ถ้ามันเดือดมากๆก็ตัก ไอ้นี่มันออกนะคะ ไอ้ที่มันทำให้ขาวๆ เดี๋ยวเราจะเอาสามเกลือมาใส่ อันนี้คือสามเกลือนะคะ ใส่เข้าไป รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่ลงไป เพิ่มความหอม ต้มมันไปอีกนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ ผงปรุงรสนะคะ อันนี้ผงปรุงรสรสหมูนะคะ ใส่ลงไป เพิ่มความหอม ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ต้มตุ๋นไป ตุ๋นไปอีก ใส่เกลือเล็กน้อย
อะไรเนี่ยให้แม่ตัดเอาสิ
ตุ๋น ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เพิ่มความหอม ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างรอเรามาเจียวกระเทียมกันนะจ๊ะ
เออไอ้เหี้ยแม่งอะไรเงี้ยทุกวันนี้ยอมรับแต่ก่อนไม่ได้ด้วยแรง
มันลงไป ไม่ต้องใส่เยอะ เอาแค่เล็กๆน้อยๆ
ดีเสื้อน้ำเงินกับเสื้อแดงคนละทีม
กระเทียมที่โขลกไว้นะคะ ลงไปผัด
นี่เป็นเคอร์ฟิว
เจียวให้มันหอมๆ
เอาไปแม่เลย สาวฉันนี่โคตรขยันเลย
เจียวให้เหลือง โอ้หอมมากมาย เดือดแล้วกระดูกเปื่อยแล้วนะคะ ก็เอาเลือดลงไปนะคะ เอาเลือดที่เราหั่นไว้ลงไป หมูยอก็ลงไปเหมือนกันนะคะ ลงไปเลย ตุ๋นไปเรื่อยๆ มันเดือดอีกรอบนะคะ แล้วเราก็มาปรุงกันต่อ มาชิมกันต่อ รอมันเดือดอีกรอบนะจ๊ะ หม้อเดือดแล้ว ต่อไปเป็นการเอาเส้นใส่นะจ๊ะ เส้น เส้นตัวนี้นะคะ ของยี่ห้อนี้นะคะ ต้องล้างน้ำก่อนนะคะ เพราะมันจะเหนียว ล้างแช่น้ำก่อนให้แป้งที่มันเกาะอยู่ออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างนะมันจะเหนียวมาก ใส่ลงไป เต็มหม้อเลย เส้นก๋วยจั๊บนะคะ ถ้ามันสุกแล้วมันจะฟูลอยขึ้นมาเองนะจ๊ะ แล้วก็ต้มต่อไป มันจะใส เนื้อมันจะใสขึ้นมา อันนี้จะเส้นเล็กนะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเส้นใส ใสมาก มันจะเป็นเส้นเล็กๆนะคะ อันนี้มันจะเป็นเส้นเล็กๆเหมือนเส้น เส้นอะไรนะเขาเรียกวุ้นเส้นนะวุ้นเส้น แต่มันจะใหญ่กว่าวุ้นเส้นนิดเดียว ไป เดี๋ยวเราไปดูตาชัยทองกินกันนะจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ตาชัยทองพาทำพาเลาะสิพามากินก๋วยจั๊บโอ้ควันขึ้น รสเด็ดครับ สิมีหมูย่อมีเลือดมีเล่ง อืมนี่ขนาดท่านได้ปรุงด้วยครับยังแสบสำนี่ นะตาชัยทองสิปรุงกันเด้อ ก็สิมีพริกป่นด้วยหนาจักหน่อย น้ำตาลนิดนึง น้ำปลา สักช้อน แล้วก็เรื่อยหนาด้วยหอมผักชี ตองโอ แล้วก็ไก่ฉีก เป็นไงแต่แซ่บปะครับ กระเทียมเจียว เจียวน้ำจักหน่อย เพิ่มความหอม เนี่ยครับยั่วยั่วยั่ว อ่ะ เห็นมาลองกินให้พี่น้องเบิ้ง ก๋วยจั๊บเส้นนี่สิเป็นก๋วยจั๊บเส้นเวียดนามนะครับเส้นสีใส สีบ่คือก๋วยจั๊บเส้นของบ้านเฮาบ้านเฮาสิออกเส้นสีขาวขุ่นๆ เส้นนี้เป็นเส้นใสเส้นน้อยของเฮาบ้านเฮาสิเป็นเส้นใหญ่ เดี๋ยวข้าวหน้าใส่ท้องสิพาเฮ็ด เส้น วิธีการทำเส้นแต่ว่าสิเป็นก๋วยจั๊บเส้นบ้านเฮาเป็นเส้นเส้นขุ่นเส้นใหญ่ สำหรับ เวียดนามเขาสิเป็นเส้นประมาณเนี้ย อืม แซ่บครับแซ่บ รสเด็ดครับ โอ้ฮ้อน อืม ลงจากเตาใหม่ๆห้องควันพุ่น
แม่ไม่ได้แม่ไม่ได้ถ่ายรูปนิ่งไว้อีกแล้ว
อืม
รูปนิ่งอะไร
คุยจับ
ไปตากมาใหม่ไง
ไม่มาแต่ง
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ของเขาก็ไก่ฉีก อืม โอ้โห เด็ดเด็ดเด็ดน้ำหอนนั่นสิเราจังเขาท่า นะครับควันขึ้นยังควันยังแบบกลุ่นอยู่เลย มีไก่ฉีกมีเลือดเข้ากันครับ อืม สำหรับเรื่องนี้เขาเคี่ยวอยู่ตั้งเป็นชั่วโมงนี่ครับนี่คือกว่าสิได้เนื้อสิได้พุยไปนี่ เนื้อสิได้กินง่ายขนาดนี้ เพราะเป็นมันเป็นเนื้อที่กระดูกเนาะ เนี่ยเคี่ยวอยู่เป็น ชั่วโมงอะครับนี่กว่าสิได้ขนาดนี้นี่ เคี่ยวออกมาได้เลยเหลือแต่กระดูก อืม ต้องเป่าครับบ่เป่าว่าไร อืม
พอละ
ฮ้อนครับ กินไปเรื่อยๆก่อนครับเดี๋ยว กินให้เบิดจนเบิดถ้วยพุ่นละมีน้องเบิ่งว่ามันแซ่บขนาดใดสิยกถ้วยสดให้เบิ่งหน่อยให้มันเซาฮ้อนก่อนตอนนี้ฮ้อนเหลือเกิน ผู้ใดบ่มักฮ้อนก็มันเย็นกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าต้องเคี่ยวเลยครับ แต่แต่ลิ้นนี่เปื่อยไปเลยแน่นอนนี่ลิ อืม อืม โอ้ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดสำหรับกินนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ หาเวลาไปเช็ดน้ำตาก่อนน้ำตาไหลแล้วแค่นี้สวัสดีครับ